เงานี่
หมู่บ้าน อุ้ย
เห็ดผึ้งแดงคาม มานะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นักล่าถิ่นอีสานก็เข้าป่าคือเก่าครับพิกัดกับทางบ้านสองหอมครับอำเภอบุณฑริกครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นัง
วันที่28ค่ะ
สิมาเห็นยังแน่ก็ รอลุ้นนะครับ ไปครับ พอแล้วครับของเสานี่ ก็เห็ดบดดินตามเคยครับ ดอกก็ยังอ่อนยังงามอยู่ครับ
ได้อยากห่างแน่เนาะมื้อนี้
ลายหมูดิ
<laughs>
ที่นั่งดอกนึงเห็น เป็นขา
บ่เห็นเด้อนี่
กระเป๋า
ดอกสวยๆคือเก่า
นะ จำหนึ่งครับ
ขาขาวๆ ขาเหี่ยวๆ <laughs> โอ้ยเหี่ยว ระยะ100 เมตรเลยจ้า
หลายหมื่นแล้วนะ
หลายมือผ่านไป
เป็นมือแหลกนะ
กำหนึ่ง
เห็ดบดดินเงานี่
หมู่บ้านหนึ่ง ดอกกำลังสวยเลยจ้า
ขากนี่ บดของเงานี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อที่เสาเลยแล้ว อุ้ย อลังการความสวย
ของเขาเลยนะ
จ้า
เอานะ นี่ เดี๋ยว
เห็นไหม ดอกสวยๆเลยจ้า นี่ดิ หอยกิน โอ้ย เจ้าก็กินเนาะ หลักฐาน
เก็บบง
อ่ะ นำไปก่อน มาลาตีเกิดในป่า เพิ่นก็ได้ใหญ่ แบบนี้ ขวางค่ะ
เป็นเหงา
ลองดิจ้า นี่ โอ้ สวยแฮะ
ของเขา
ท้องยังสวยจ้ะ แข็งดี อ้าว ออกนี่ลูก ออกนี่ก็สิ โอ้ ดอกเนาะ เพิ่นยิ้มมาเนี่ย หัวดำปึ๊ดเลย
อยู่ใต้ใบตองครับ หาบ่ค่อยเห็นปานใด ขนาดดอกใหญ่นี่แม่นเห็น
มีหนอใส่ว่าซั่นนะ
เอาดอกแรกเอ้ย ก็ไม่ยาวเลย เดี๋ยวพี่
หลายดอกเด้อ ดอกหน่อยคิดขึ้นมาอยู่
ดิ จับไปเขา
โอ้ย
กดให้หลายๆ
รุ่นนี้ละแซ่บสุดล่ะ
นะ ขามา
โดดมาเลยบ่
ออกบกกว้างครับออกยาว
เฮ็ดสวยเด้อเนี่ย สวยอยู่ ขาชี้ไปคนละทางเลย หมอหนึ่งไปซ้ายหมอหนึ่งไปขวา
ข้างหลัง นี่ดิ สามทีก็มี
เอ้ยเอาตัวนี้ก่อนนะ
ไปไหนจ้ะ โอ้เป็นหลายขนาด เดี๋ยวข้างในมันก็ใส่ยังไง
ดอกดำปันเดกะบ่เห็น
มันคงคือหลังจนแตกก็ได้
หาที่หลังไง หลายดอกอยู่จ้ะ
ได้ดอกเลย นี่วะ
จ้า
นี่หันนะ
<laughs>
โอ้ท้อง
สวยแฮะ
งามเลย
ก็ขี่ขึ้นไป
ขึ้นนะ หลังบ่
จ้ะข้างหลัง
เดี๋ยว
โอ้ ดอกเนาะ
เอาละ
ที่ดอกเดียว
ทางไหนล่ะ
พี่
อู้ดอก
ข้างๆเยอะๆเลย นะมีดอกนึง
ฮะ
ดอกสวยๆนะ มันหน่อยแล้วนี่ ขายาวๆ
เป็นไร ล้างอยู่บ่
นี่ข้างหลังท่านเบิดอยู่
ยังอยู่บ่ บ่
นี่แต่สวยๆ ข้าวแท้พ่อใหญ่ ได้อีก มันมา นี่
มันเป็นยางมาครับ มันเป็นยางมากับปอคือเก่า
เดี๋ยวไปใส่ดอกสีอยู่นี่ละ
ล้างกองใหม่
มันจะแอบเลยอ่ะพี่ โอ้ดูนี่ ก็สวยๆเลย
เห็นไหม มาสิดิ
โอ้ โอ้ดอกน้อย เพียบเลย
เดี๋ยวเนาะ
จ้า
ดอกนี้
โอ้แม่นบ่แต่ปุ่น
ได้ตอนนั้นผมเหรอเนาะ
เกือบเก็บสาวมาสินี่พอดี น้ำ
เก็บมาเลยเก็บมาแต่หนองเลย หมู่ใหญ่เพิ่นอยู่พี่ละอยู่ไกลพี่ละ
ยังเหลือหมู่อยู่จ้า
เห็นไหม แต่ดอกแรกไปเลย
โอ้ยเหลือดอกนี้ก็38รอบแล้วจ้าอยู่นี่
เห็นไหม
ย่างเข้าไป ใหญ่ไว้ขนาดให้ย่างให้ใหญ่ไว้ อ้าวออกเลย
ย่างดูหลายตื่นบ่จักคือ
โผล่เลยบ่
โผล่ขึ้นเลย ย่างไปย่างมา
ไอ้ดอกนี่เอ้ยสิเห็นเลยเพิ่น มัน ดอก ตัวนี้บ่ออกแล้ว
เป็นงามเลยเป็นเงาเป็นเงาเลย
โอ้ยเนาะ เป็นเงาคักเนาะ ตัวนี้บ่
เดี๋ยวเก็บมาพี่เลย
เก็บมาหาเพื่อน สวยแฮะ แตกก็แม่นเฮ็ดอยู่เด้นี่ นี่ดิ เห็นไหม
อยู่ข้างในนี่
นี่ดิ
ขอดูเดี๋ยวเอาไป
คิดใช้เนาะ คิดแล้วบ่
เดี๋ยว เป็นเด็กคาน เรื่องยัง
นี่บ่ มันเท้าแล้ว
บ่
เฮ็ดมันเฮ็ด ดอกหน่อยจ้ะ ดอกนี้
เนี่ยนะตุงๆ
พิสูจน์เบิ่งกันนะ
ข้างไหนข้างนั้น
เห็ดระโงกคักๆแล้วนี่ ดอกกระเดนเนาะ เพิ่นมีหมู่อยู่เด้ เอาอยู่บ่
เอาบ่
นี่
บ่เอาดอก
เอาไปปิ้ง
เห็ดผึ้งแดงคราม มาเลย โอ้ย สิงามคักแท้
บ่
โอ้ย งามเลยครับนี่ ปาด สรุปผลงานครับ เป็นได้นะผลงานเนาะ
จ้า หมานคือเก่าจ้ะ
พอได้กินได้อยากอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
พอได้กินได้อยากอยู่จ้า
ช่วงเช้าก็นำเห็ดระโงกครับ บ่ค่อยได้เก็บเห็ดบดดินไปได้ครับ มาเก็บช่วงสายๆครับ เห็ดบดดิน เต็มตาคือเก่าครับ สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
จ้า